มาถึงวันนี้ที่คุณครูได้พิสูจน์ให้ทุกคนประจักษ์ และขอบคุณความดีที่คุณครูสั่งสมมา เกื้อหนุนให้ท่านมีความสุข สุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง มีช่วงเวลาที่มีแต่ความสุขต่อจากนี้และตลอดไป นายวิเชียร เปรมบุญ เกิดเมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก บิดาชื่อนายชิ้น เปรมบุญ มารดาชื่อนางชั้น เปรมบุญ สมรสกับนางเยี่ยมเดือน เปรมบุญ มีบุตรธิดาด้วยกันสองคน หนึ่ง นางสาวทวรรัตน์ เปรมบุญ สอง นางสาวปวีกร เปรมบุญ ประวัติการศึกษา ประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช วิทยาลัยเทคนิคมหาสารคาม ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส วิทยาลัยเทคนิคมหาสารคาม ปริญญาตรีศิลปศาสตร์บัณฑิต วิทยาลัยครูมหาสารคาม เอกการพัฒนาชุมชน ปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิต วิทยาลัยครูมหาสารคาม เอกสังคมศึกษา ประวัติการทำงาน วิทยาลัยเทคโนโลยีชุมแพไทยเยอรมัน G-TECH พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครูปฏิบัติการสอนสาขาช่างยนต์ รักษาการรองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึงปัจจุบัน หัวหน้าคณะอุตสาหกรรม ครูปฏิบัติการสอนสาขาช่างยนต์ หัวหน้ากิจกรรมนักศึกษาวิชาทหาร
ตั้งแต่มาทำงานที่นี่ก็เจอเขาอะนะคะ เจอเขาเขาทำงานก่อนเรา มาปีมาตั้งแต่แรกก็คือปีสี่เจ็ดนะคะ อุ้ยแต่ขอเปลี่ยนได้ไหมอะทำไมต้องเรียกแม่ด้วยอะแก เรียกพี่ได้ไหมอะ
พี่แดงครับ
โอ้ได้โอเคอ่ะอยากทราบอันไหนบอกมาถามมาเลยค่ะ
ป๋าวิเชียรเป็นยังไงบ้างครับ
ป๋าเหรอโอ้ย เขานัดแปดโมงมาทำไมก่อนเจ็ดโมงเช้าแล้วก็ทำอย่างนี้ตลอด แล้วป๋าก็ไม่เคยสายเลยนะคะ มาเช้ากว่าเพื่อนและที่สำคัญไม่เคยลานะคะ ไม่เคยขาดนอกจากป่วยตามหมอนัด อันนี้คือป๋า ป๋าแต่ก่อนรูปหล่อนะนะคะสาวตึมแล้วก็เป็นที่รักของ เพื่อนๆเป็นที่รักของ พี่ๆนะคะ แล้วก็ลูกศิษย์เยอะค่ะป๋าลูกศิษย์เยอะ แต่ถ้าถามเรื่อง วีรกรรมนิดนึงเนาะค่ะนี่วีรกรรมนิดนึงเนี้ยคือวันนั้นจำได้เลย ไปเขื่อนอุบลรัตน์นะคะ วันนั้นบอสมาด้วยนะบอสมาครั้งแรกเลยจำได้คือวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ทางคณะครูขึ้นขึ้นเขื่อนอุบลรัตน์ แต่ก่อนเรามีรถหกล้อเก่าๆเก่าเก่ามากเก่ามากดูปากค่ะเก่ามากนะคะ ไปเนี่ยเวลาขึ้นเนินเนี่ยนะคะเปลี่ยนเกียร์เปลี่ยนเกียร์เนี่ยเวลาขึ้นเนินเปลี่ยนเกียร์ต่ำใช่ไหมคะรถมันจะถอยลงนะคะพอรถมันจะถอยลงเนี่ยตอนนี้เขาก็ต้องใช้หมอนนะคะไปหนุนล้อ ไปหนุนล้อเนื่องจากว่ามันชันมากรถก็ไหลลงมานะคะแต่ป๋าด้วยฝีมือนะคะป๋าก็พาน้องๆไปถึงเขื่อนอุบลรัตน์จนได้นะคะแล้วที่สำคัญเจอบอสครั้งแรกที่เขื่อนอุบลรัตน์ค่ะก็เลยเป็นความทรงจำนะคะที่ดีๆนะคะป๋าวิเชียรขับขอให้เติมน้ำมันขับไม่ได้มีสองอย่างหนึ่งตะเกียงสองเครื่องบินนอกนั้นขับได้หมดเลย เอ่อขอบคุณป๋านะคะที่ให้ความรักนะคะกับน้องๆนะคะขอบคุณป๋าที่ให้ความเชื่อมั่นกับลูกศิษย์ขอบคุณป๋าที่ส่งลูกศิษย์ไปด้วยกันขอบคุณหลายๆอย่างนะคะที่เราทำงานร่วมกันมา อยากให้ป๋านะคะดูแลตัวเองนะคะเป็นห่วงนะนะคะดูแลสุขภาพนะป๋าเป็นห่วงนะคะ
ใช้เพชรที่เรามีอย่างรู้ค่า
ก็มาทำงานที่นี่ตั้งแต่สมัยยังเป็นชื่อเดิมก็คือ B-TECH นะคะชุมแพบริหารธุรกิจมาอยู่ที่นี่ก็ได้รู้จักอาจารย์วิเชียรเลยเพราะว่าท่านอยู่ที่นี่มานานแล้วนะคะเราจะ พูดถึงอาจารย์วิเชียร ในแบบเดียวกันทั้งหมดนะคะก็คือเรียกป๋าวิเชียรนะคะถ้าถ้าเรียกป๋าป๋านี่เราจะรู้เลยว่าเราหมายถึงใครนะคะในส่วนของอาการทำงานนะคะของป๋าก็รู้สึกว่าป๋าเต็มที่ในส่วนที่ป๋าได้รับผิดชอบนะคะเช่นนักศึกษาวิชาทหารรอดอนะคะป๋าก็เต็มที่แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะคะในการทำงาน ถึงวันนี้นะคะก็เป็นห่วงเรื่องสุขภาพของป๋านะคะที่สุดนะคะพอทราบมาว่าป๋าก็มีโรคประจำตัวนะคะสุดท้ายก็ขอให้ป๋าดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมอาจารย์สัตวัฒน์รอดดีนะครับเป็นตัวแทนของสาขาช่างยนต์ทำงานกับป๋ามาแล้วนะครับประมาณสี่ปีได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างนะครับกับป๋าทั้งการทำงานนะครับการใช้ชีวิตอยู่ในองค์กรถือว่าป๋านะครับเป็นอาจารย์คนหนึ่งก็ว่าได้นะครับเพราะว่าผมมาฝึกสอนอยู่นี่นะครับก็ได้รับวิชาจากป๋านะครับทั้งเรื่องการสอน หลังจากที่ป๋าเกษียณนะครับ ก็ขอให้ป๋านะครับมีความสุขนะครับ มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง ถ้าได้ทำงานอยู่นี่ต่อนะครับ ก็ให้เป็นร่มโพล่มไทรอย่างนี้ต่อไปอีกนะครับ ขอบคุณครับ
ผมรู้จักกับอาจารย์วิเชียรมานะครับตั้งแต่เข้าเรียนปวชหนึ่งจนถึงปวสสองนะครับแกเป็นคน friendly นะครับภูมิใจนะครับที่แกเป็นผู้ให้ความรู้ประสิทธิ์ประสาทวิชานะครับชอบนะครับรักห่วงใยนะครับดูแลผูกพันครับ
ครับผมนายเกรียงไกรเพิ่มศรีเป็นนักศึกษาฝึกสอนประสบการณ์วิชาชีพครูนะครับก็ขอขอบคุณนะครับท่านอาจารย์วิเชียรที่ได้อบรมสั่งสอนนะครับกับผมนะครับตั้งแต่สมัยที่ผมเรียนอยู่ที่นี่นะครับจนผมได้ไปศึกษาต่อที่ราชมงคลอีสานนะครับจนได้กลับมาฝึกสอนที่นี่นะครับท่านอาจารย์วิเชียรนะครับแกก็ให้ความรู้เป็นที่ปรึกษาที่ดีคนหนึ่งนะครับให้ความรู้ความสามารถนะครับที่ให้ผมสามารถไปต่อยอดได้นะครับก็ขอบคุณท่านอาจารย์วิเชียรจริงๆนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมก็เรียนกับอาจารย์วิเชียรมาค่อนข้างนานนะครับ ห้า ปี อาจารย์วิเชียรก็เป็นคนนิสัยดีครับ น่ารัก แกก็ให้ความรู้ครับ เรื่องระเบียบวินัยนะครับ ก็เป๊ะมากครับ ปั่นจิ้งหรีดผมยังจำได้ถึงทุกวันนี้เลยครับ สุดท้ายก็ขอให้อาจารย์วิเชียรมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับผม ขอบคุณสำหรับทุกอย่างครับ
ผมรู้สึกตื้นตันใจอย่างอย่างมากเลยทีเดียวนะเพราะว่ากว่าอาจารย์ทุกๆท่านที่เห็นผมเดินผ่านวิไลด้วยการแต่งตัวแปลกๆนานาก็ตามแต่นะครับตั้งแต่ขึ้นเข้ามาปวชหนึ่งจนถึงตอนนี้เป็นปวสชั้นปีที่สองนะครับแล้วก็เป็นรดนสท ชั้นปีที่ห้าทั้งหมดนี้ล้วนได้รับความช่วยเหลือจากอาจารย์วิเชียร ทั้งหมดนะครับถือเป็นเรื่องดีมากที่อาจารย์วิเชียรด้วยช่วยสอนหลายๆอย่างให้ได้รู้กับเรื่องพวกนี้นะฮะ ผมรู้สึกขอบคุณอาจารย์วิเชียรมากนะครับถ้ามีโอกาสก็อยากจะตอบแทนอาจจะ สักขวดหนึ่งก็ว่าไปนะฮะอาจารย์วิเชียรได้เคยบอกว่าถ้าได้ดิบได้ดีแล้วอย่าลืมอาจารย์นะผมต้องพูดเลยว่าตั้งแต่ปีหนึ่งจนถึงปีห้าของรดนะไม่มีทางจะสามารถลืมอาจารย์ได้อย่างแน่นอนนะครับอาจารย์วิเชียรถือเป็นเกียรติอย่างมากที่ให้โอกาสในการอัดคลิป นะครับพูดความในใจถ้าผมได้ไปร่วมงานเดี๋ยวผมจะตรงดิ่งไปหาอาจารย์วิเชียรเลยทีเดียวยังไงก็ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ ผมนามนักศึกษาวิทยาทหาร ความรู้สึกของผมที่มีต่ออาจารย์วิเชียรนะครับ คืออาจารย์เขาเป็นคนที่ตามเอกสารทุกอย่าง ตั้งแต่ผมได้เข้ามาเรียนรดเขาเป็นคนที่แนะนำทุกอย่างกับผม ตั้งแต่ผมที่ไม่มีอะไรเลย จนผมได้เข้ามาอยู่ในรดนี้ เขาเป็นคนที่ support พวกผมและเพื่อนๆของผม ถึงแกจะดูดุไปหน่อย แต่ในใจของเขาก็เหมือนพ่อคนหนึ่งของผมเลยครับ ทั้งหมดนี้ผมอยากจะ บอกกับอาจารย์ว่าถึงแม้อาจารย์จะไม่ได้มาสอนแบบนี้ แต่ผมก็ยังจำอาจารย์อยู่ในหัวใจเสมอ พวกผมจะอยู่กับอาจารย์ตลอด ถ้าอาจารย์ปลดเกษียณไปแล้ว ผมก็อยากจะขอให้อาจารย์มีชีวิตที่มีความสุขตามที่อาจารย์ต้องการนะครับ ทั้งหมดนี้พวกผมก็ขอบคุณครับ
ขอขอบคุณสำหรับความรู้สึกดีๆ ที่ท่านได้มอบให้มาโดยตลอด ขออวยพรให้ท่านมีความสุข มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ด้วยความเคารพรัก